Yes, you can. Yes, you can. Yes, you can. Yes, you can.
สวัสดีครับท่านผู้ชมถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับ ฝึกฝนอย่างง่ายๆใน ห้า นาทีกับ Yes You Can นะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ไอ ที กันเช่นเคยนะครับ วันนี้หนุ่มน้อยของเรามีปัญหานะครับ แปลไม่ออก ฟังไม่รู้เรื่อง ยิ่งเป็นศัพท์เทคโนโลยีอย่างนี้ยิ่งยากขึ้น ไปช่วยหนุ่มน้อยคนนี้กันเลยครับ
Connect U S B cable to computer and then do follow โอ้คู่มือภาษาไทยหายไปไหนเนี่ย
What's up, Uk? Can I help you?
เอ้อขนาดคู่มือฉันยังทำไม่ได้แล้วคุณจะมาอธิบายฉันเนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้กล้องดิจิตอลกันทั้งนั้นนะครับ กล้องดิจิตอลหรือ Digital Camera นะครับ เป็นกล้องที่สามารถถ่ายได้ทั้งภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็บันทึกเสียงได้ด้วยนะครับ นี่ถือว่าซับซ้อนถ้าเปรียบเทียบกับกล้องอย่างเดิมๆที่เขาใช้ฟิล์มกันนะฮะ Digital Camera นี่ถือได้ว่าเป็นสุดยอดของการบันทึกภาพ ทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เสียงนะครับ คราวนี้เราลองมาดูวิธีการนำภาพเข้าเครื่องนะฮะเรียกกันว่า load the pictures onto a computer การนำภาพที่เราถ่ายด้วยกล้องดิจิทัลเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ load the pictures onto a computer วิธีแรกนะฮะก็ต้องเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ นั่นก็คือ connect the U S B cable to the computer เชื่อมต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับเครื่องนะฮะ connect the U S B cable to the computer U S B cable นี่คือสายที่ใช้สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องดิจิตอลหรือโทรศัพท์เคลื่อนที่นะฮะ ซึ่ง ยู เอส บี นี่ย่อมาจากคำว่า Universal Serial Bus นั่นเองครับ หลังจาก connect แล้วนะฮะ ก็ select the picture and then click on the next button ก็คือเลือกภาพที่ต้องการแล้วก็กดปุ่ม next
Hurry up, Uk. The boss wants that file this evening.
Okay, I'll try again. Connect the U S B cable to the computer and then what do I do next?
And then select the picture to load onto the computer.
Yeah, I have to make a new folder first and then click on the next button. Look, it's loading.
เพิ่มเติมความรู้สักหน่อยนะครับ เมื่อโหลดรูปลงเครื่องแล้วนะครับ อยากจะนำเอารูปนั้นนะฮะเข้าไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ใหม่ ก็คลิกไปที่ browse ค้นหาแล้วก็เลือก make new folder ได้เลยครับ ถัดจากการโหลดภาพเข้าเครื่องนะครับ ภาพจะถูกนำมาวางไว้ในแฟ้มที่เราเลือกทันที เสร็จแล้วกด finish หมายความว่าเสร็จสิ้นการโหลดนะฮะ และถ้าจะพิมพ์รูปออกมาก็ทำตามขั้นตอนหลังจากกด print ได้เลยครับ
It's almost done. Okay, it's done now. Click on the finish button.
Good. Don't forget to print it out.
Sure. Click on the print button. Bubble is finished on time.
Congratulations!
ทั้งภาษาอังกฤษและเทคโนโลยีนี้เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ มันฝึกฝนมันเรียนรู้ครับ แล้วคุณก็จะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทั้งภาษาอังกฤษและทั้งเรื่องเทคโนโลยีอย่างไม่ยากนักนะครับ และกลับมาติดตาม Yes You Can ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yes, you can. Yes, you can.